สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับนี่เลยครับ ด้านหน้าที่ท่านเห็นก็คือ Snow Foam Cannon นะครับ หรือปืนฉีดโฟมนั่นเองครับ ของ MAXSHINE เช่นเคยครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เปิดมาอย่างแรกที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็นตัวหัวฉีดโฟมนะครับ วัสดุเป็นทองเหลืองทนทานแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงที่ปรับเป็นพลาสติกนะครับ สามารถปรับปริมาณน้ำที่โฟได้ แล้วก็ ปรับองศาของโฟมได้จะฉีดกว้างฉีดแคบนะครับ ด้านล่างตรงเกลียวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านล่างก็จะมีสายยางต่อมาให้นะครับ เดี๋ยวผมต่อเลยนะ มีคู่มือนะครับมาให้ ต่อไปเป็นกระบอก ใส่ น้ำยานะครับ สกรีนสวยงามว่า MAXSHINE นะครับ ด้านหลังนะครับจะมีสเกลบอกนะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็น ml ฝั่งนี้จะเป็นออนนะครับ 1 ลิตร แล้วก็ 34 ออน ง่ายต่อการตวงนะครับ เวลาเราผสมน้ำยาเนี่ย พอมีสเกลบอกมันจะตวงง่ายขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า เวลาเราจะใช้ปืนฉีดโฟมครับ เราจะใช้คู่กับเครื่องฉีดน้ำแรง ทีนี้เนี่ยเครื่องฉีดน้ำแรงที่ท่านใช้อะครับ มันก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อใช่ไหมครับ เราต้องซื้อ ข้อต่อทองเหลืองครับ อย่างที่ผมถือเนี่ยครับ เครื่องที่ผมใช้อ่ะเป็นเครื่องยี่ห้อ IPC นะครับ รุ่น PW10 ข้อต่อที่ผมใช้เนี่ยจะใช้ข้อต่อแบบเดียวกับเครื่องของบอสนะครับ ข้อต่อแบบนี้ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าเครื่องตัวเองใช้ข้อต่อแบบไหนก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ผมดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยเลือกให้นะครับ อันเนี้ยก็คือซื้อแยกนะครับ แล้วเราก็ซื้อข้อต่อเนี้ยมาประกอบกับตัวปืนโฟมของเรา อันนี้ผมพันเทปพันเกลียวไปแล้วนะครับ และหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้เนี่ยปืนฉีดโฟมที่เราใช้นะครับ ส่วนมากเราจะตัวปืนกับตัวปลายฉีดนะครับ มันจะ ถอดได้ปืนยาวมาลักษณะนี้เราก็จะถอด แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น กระบอกฉีดโฟมนะครับ ใส่เข้าไป ก็จะออกมาในหน้าตาลักษณะนี้ เราก็ต้องผสมน้ำยาก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว แล้วก็ผสมน้ำยาแล้วก็ลองฉีดให้ดูนะครับ ว่าองศาการฉีดเป็นยังไง แล้วก็ในปริมาณ 1 ลิตรเนี่ยมันจะฉีดได้ทั้งคันหรือเปล่านะครับ ด้านหลังผมนะครับเป็น Honda CR-V ก็ไซส์ก็ค่อนข้างค่อนไปทางใหญ่แล้ว CR-V Fortuner Pajero เนี่ยครับใกล้เคียงกันมาดูกันครับ โฟมที่ผมใช้วันนี้เป็น Koch Chemie นะครับ GSF Gentle Snow Foam นะครับ อันนี้เขาแนะนำให้ผสม 20 ml นะครับ ต่อน้ำ 1 ลิตรในการใช้ปืนฉีดโฟม อันนี้ก็คือผมขออนุญาตกะเอานะครับ ไม่ได้มีกระบอกตวง เพราะว่ามีสเกลด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ 20 ml สเกลนะครับจะเริ่มต้นที่100ผมก็กะเอาประมาณ20นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำให้เต็ม1ลิตรครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่เห็นผมใช้ในคลิปนะครับผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะครับใครสนใจเข้าไปเลือกดูเลือกชมได้ครับ และนี่ก็คือน้ำยาที่ผมผสมไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองฉีดให้ดูก่อนนะครับ ไปที่กำแพงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับว่าให้ดูดน้ำยาขึ้นมาเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็คือสุดเลยนะเดี๋ยวผมลองปิดเลยนะลองปิดสุด จะเห็นว่าตอนปิดสุดเนี่ยก็จะออกมาแต่น้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเปิดตัว น้ำยานะครับ และทีนี้เนี่ยองศาเราสามารถปรับได้ องศาที่กว้างที่สุดเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะคือผมคิดว่ารถตู้คันหนึ่งเนี่ย น่าจะทั้งคันนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฉีดบนรถจริงกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมพ่นมาเนี่ยตัวโฟมก็ค่อนข้าง ดูหนานะครับดูเป็นวิปครีมเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ผิวรถมันค่อนข้างลื่นเราก็จะเห็นว่าโฟมมันไหลลง ค่อนข้างเร็วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าขึ้นอยู่กับยี่ห้อของโฟมด้วยนะครับว่ายี่ห้อนั้นอาจจะทำโฟมออกมาลักษณะไหนแล้วก็ส่วนผสมที่เขากำหนดมานะครับ ว่าผสมต่อโฟมแลนซ์น่ะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะลองพ่นให้ดูอีกสักรอบนะครับ นี่เป็นไง แล้วนี่นะครับเวลาที่เราฉีดอะถ้าสมมติว่าเราฉีดเร็วอะโฟมมันก็อาจจะไม่ค่อยหนาแต่ถ้าเราอยากได้โฟมที่มันหนาแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องค่อยๆฉีด นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอันนี้คือแบ่งครึ่งนะอันนี้ผมเดินเครื่องค่อนข้างเร็วอันนี้เดินเครื่องช้าเดี๋ยวผมจะฉีดฝั่งนี้ใหม่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับท่านก็จะได้วิปครีม บนผิวรถของท่านแล้ว ตอนนี้นะครับผมยืนห่างจากหน้ารถประมาณ2เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะดูว่าปืนอ่ะมันจะฉีดขึ้นไปถึงหลังคาหรือเปล่า เราจะอาจจะปรับหัวครับให้หัวแหลมพุ่งไปนะครับ เป็นไงครับ ก็คือผมว่าน่าจะสุดหลังคานะ ก็คือฉีดได้ค่อนข้างไกลนะครับถ้าเราปรับหัวแหลมถ้าปรับหัวบานเนี่ยองศาก็จะ กว้างมากนะครับรถตู้คอมพิวเตอร์หลังคาสูงเนี่ย สบาย ตัวโฟมแลนเนี่ยใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ เมื่อก่อนอ่ะผมเป็น car care ใช่ป่ะผมจะใช้ถังโฟมมันก็ผสมถังใหญ่เลยใช่ไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยพอมาทำงาน detailing อ่ะ มันใช้น้ำยาหลายตัวมากไม่ว่าจะเป็น Pre-wash โฟมนะครับหรือแม้กระทั่งน้ำยาล้างล้อเนี่ยสามารถผสมโฟมแลนฉีดได้นะที่ไม่ใช่ตัว Iron Remover นะครับที่เป็นน้ำยาล้างล้อสามารถใส่โฟมแลนฉีดได้เพราะฉะนั้น ใครที่ทำ home detailing หรือแม้กระทั่ง car care ที่ลักษณะงานเป็น car detailing ที่ต้องเปลี่ยนน้ำยาค่อนข้างเยอะอ่ะถ้าใช้ตัวโฟมแลนแบบนี้จะสะดวกกว่าที่จะใช้ถังโฟมใบใหญ่นะครับเพราะว่าถังโฟมใบใหญ่มันผสมทีเยอะมากอ่ะอย่างผมอ่ะผสมโฟมล้างรถอ้าวแล้วจะใช้ pre-wash ก็ไม่มีตัวพ่นนะครับเพราะฉะนั้นโฟมแลนเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์แม้กระทั่งท่านที่ล้างรถเองนะครับอยู่ที่บ้านสามารถต่อกับเครื่องฉีดน้ำของที่บ้านท่านได้เลยนะครับแล้วก็วัสดุ ค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับพลาสติกก็คือดูดีไม่กองแก๊งตรงนี้เป็นทองเหลืองมี O-ring นะครับมีซีลยาง เวลาใช้ก็ไม่มีน้ำรั่วไม่มีน้ำซึมนะครับแล้วก็เวลาพ่นออกมาเนี่ยปรับองศาได้ค่อนข้างกว้างนะอันนี้คือข้อที่ผมชอบพอองศากว้างเนี่ย เราไม่ต้องสาด2ที ล่างบนไม่ต้องก็คือเราลูดทีเดียวเลยก็คือได้ทั้งคันนะครับอย่าง CRV คันนี้ ถ้าฉีดแบบ พอดีพอดีนะก็จะเหลือประมาณ 500อะครับ400-500 มิลลิลิตรอันนี้ก็คือผมมาผสมมาแล้วผมก็เล่นซัดซะหมดเลยนะครับก็ ถือว่าฉีดค่อนข้างประหยัดเลยนะครับแล้วก็ครอบคลุมได้ทั้งรถ ถ้าใครสนใจนะครับผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปข้อต่อเครื่องฉีดน้ำของท่านมาด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องเลือกซื้อให้ตรงกับเครื่องรุ่นนั้นๆนะครับ และคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการฉีดน้ำล้างนะครับจะใช้เทคนิคการล้างแบบ touchless นะครับเพราะว่ามีแต่ฝุ่นบางๆ ก็เราสามารถปลดตัวปืนฉีดโฟมออกได้ง่ายๆดังนี้ครับกดลงไปและหมุนแค่นี้เองสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับบางรุ่นก็เป็นเกลียวนะไม่แน่ ไม่ชัวร์ว่ารุ่นไหนเป็นยังไง อันนี้ก็ใส่ไปแล้วก็หมุนนะครับเพียงเท่านี้ก็ได้หัวฉีดน้ำแรงแล้วครับเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำล้างคันนี้กัน ฝากร้านด้วยนะครับ ร้าน O2 Car ที่ร้านมีบริการขัดสีซักเบาะซักพรมเคลือบเซรามิกนะครับ หรือเคลือบแว็กต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ